ไม่ใช่ เอาปัจจุบันสิเจ
นี่ อุ้ย
อะไรอะ
เอ่อเอ่อ
ยุคนี้ค่ะไม่ใช่สามสิบปีที่แล้วอายุปัจจุบันยุคปัจจุบันอ่ะเจ๊อะ
เอ่อยุคนี้เหรอคะแหมพี่ก็เกิดยุคนู้นน่ะโอ้โห
อันนี้เจ๊ตั้งใจอ่านไหมคะหนูถาม
พี่หนุ่ยคะสคริปต์มันดูหนูแก่มากเลยอ่ะ <laughs> จริง อุ้ยก็เกิดยุคนู้นเลยอะฮะนะคะก็ต้องอินนิดหนึ่งนะคะถ้ายุคนี้โอ้โหแน่นอนก็ต้องน้อง Bright เนสใช่ไหมคะ อ่ะ
นะเพราะว่าอะไร
ขออนุญาตขออนุญาตวางสคริปต์แล้วดิฉันพูดเองไบรท์เนสเนี่ยเออ
ไม่เราขอบอกไบเนสเลยว่าข้อความทางช่องทีวีพูอะ
ใช่
อลังการงานสร้างล้านแปดมากจนเราบอกว่า
จริง
แต่อยากจะเลิกอ่านนะแต่มันก็เลิกอ่านไม่ได้เพราะสายตามองจากจอก็ บี เอ็น บี เอ็น บี เอ็น ทุกวันอะ
ตอนแรกบางคนพี่แจ๊กกะลีน B B N มันเหมือน
บีเอ็นย่อมาจากอะไร
มันเหมือน บี เอ็ม หรือเปล่าวะเออ
เยอะมาก จนคนบอกว่าโหวต โอ พี วี ไบเนสโหวต โอ พี วี ไบเนสแบบ
ใช่ นะคะจริงๆก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่ทำให้ได้ให้พวกเราได้รู้จัก
อืม
Bright เนสจริงๆด้วยคือจริงๆทีพูเนี่ยเราทำตามคำเรียกร้องของแฟนคลับเลย
ถูกต้อง ใช่
ก็เรารู้จักจากแฟนคลับแล้วเราก็ไปทำข่าวให้มาให้แฟนคลับดูแล้วน้องก็แบบว่าโอ้โหตอนนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังเนาะ
ใช่ แล้วน้องเขาก็น่ารักกับเราด้วยนะ
ใช่ไบรท์เนสนี่อุ้ยมีผลงานมากมายนะคะไม่ว่าจะเล่นตลก <laughs> มีละครเวที
อ่า ใช่เหรอ เออน้องเนสเก่งมีละครเวที
มีละครทีวี
ใช
มีมีละครตู้เย็นพัดลม
่
มีหมดเออนางน่ารักสองคนนี้นะคะพี่สารภาพเลยนะคะจากใจพี่เลยจากที่ได้แบบสัมภาษณ์น้องบ่อยๆนะคะน้องไบร์ทกับน้องเนสเนี่ยพี่พูดเลยนะคะแบบไม่อายเลย
น่ารักน่ารัก อ่า อายก็ได้หนูว่า อ่ะพูดพูดพูดอาเจ๊เร็วๆ
มันเป็นความในใจที่จริงๆก็สารภาพไปแบบผ่านสื่อหลายรอบแล้ว
จะบอกว่ารักไบร์ทเหรอ
จริงรักไบร์ทแต่เกรงใจเนสค่ะ รักไบร์ทไบร์ทมันตลกแบบเป็นคนอะไรไม่รู้พูดตกใต้ตลอดเลย แต่เดินมานี่หน้าเกาหลีมากเลยอ่ะเออ
น่ารักน่ารักน่ารักสองคนแหละ
แล้วจะบอกว่าแฟนคลับต้องปลื้มน้องไบร์ทมากๆนะคะเพราะว่าของกินที่ให้ไบร์ทเนี่ยนางกินหมด
อืม อ่าแล้วนางไม่แบ่งใครใช่ไหมคะ
จริง นี่ดิฉันนั่งรถตู้มากับนางนะคะนางมีไก่อะไรไม่รู้สักอย่างเอี้ยกี่เอี้ยกี่ของนางเนี่ยบอกแฟนคลับพี่แจ๊คกินไหมพี่แจ๊คกินไหมแบบเธอจะดีเหรออะไรเงี้ยคือจริงๆก่อนหน้านี้นางกินข้าวไปจานหนึ่งแล้วนะคะ
อ่า อ่า
กินบนรถรถโยกขนาดไหนนางก็ยังกินต่อพี่กินไหมกินไหมเราก็เลยยั่วนางเบาๆกินสิกินสิสรุปนึกว่านางกินชิ้นเดียวนางกินหมดกอง
อืม โอ้ ย
แฟนคลับต้องปลื้มใจจริงๆคือคู่นี้แบบเขาน่ารักโดยธรรมชาติจริงๆจริง
ของอะไรที่แฟนคลับให้ไปคือเขาเก็บรักษาอย่างดี เล็กๆน้อยๆเก็บหมดเลยเมื่อกี้มาเนี่ยเรามาตั้งนานนั่งจนมือหนาวมือสั่นหมด พอไบเนสมาได้ถุงมือซะงั้นนะ
เออ
แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรโบกี้เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวเธอก็ได้ แต่ถุงยางนะคะ
เออ พิกกี้เยาวชนดูเราอยู่
ขอให้ชอชิงนะคะชอชิง
นี่ ชอชิงนะคะก็เอาเป็นว่าสรุปแล้วน้องไบรท์เนสก็คือน่ารักจริงๆนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเชียร์ไบรท์เนสกันต่อไปรวมถึงทีหูเราก็จะเชียร์น้องด้วยนะคะ
เออ ค่ะ ถูกต้อง
ว่าแล้วเราก็เอิ้นเอ่ยมาเยอะละ
เยอะมากอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องเขาขึ้นมาเลย
ถึงเวลานางต้องทำงานแล้วล่ะค่ะเราต้องให้ไบรท์เนสมาสร้างความสุขนะคะส่งท้ายปลายปี่กันแบบนี้
ใช อ่า
ว่าแล้วยังไงคะ
อ่ะขอเสียงตบตบ ปรบมืออุ้ยปากสั่นเลยอะ เลยหนาว
สั่นหรือว่า
อ้วนก็หนาวนะคะแหม
เอาละค่ะเรามา warm กันก่อนด้วยกันขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอเชิญน้องขึ้นมาเลยดีกว่าไหมเจ๊
ได้อ่ะเรียนเชิญน้อง
อ่ะ
Bright แล้วก็น้องเนสด้วยค่ะ 안녕하세요 คันคันซิมิดา
ฮะอะไรนะ